น้ำอัดลมกินไม่หมดอย่าทิ้ง หนึ่ง น้ำอัดลมที่ทานไม่หมดผสมน้ำยาล้างจานไว้ทำความสะอาดคราบน้ำมันติดผนังห้องครัว สอง น้ำอัดลมที่ทานไม่หมดผสมน้ำส้มสายชูไว้เช็ดกระจกใสวิ้งวับ สาม น้ำอัดลมที่ทานไม่หมดผสมยาสีฟันไว้เช็ดก๊อกน้ำที่ขึ้นสนิม สี่ น้ำอัดลมที่ทานไม่หมดผสมผงซักฟอกไว้กำจัดคราบเหลืองในชักโครกแถมลดกลิ่นอับ ห้า น้ำอัดลมที่ทานไม่หมดใส่ในเครื่องซักผ้าแอมโมเนียน้ำยาล้างจานเบกกิ้งโซดาและน้ำส้มสายชูแล้วกดซักผ้าได้เลยเครื่องซักผ้าจะหอมเงาเหมือนใหม่เลย หก กระทะที่มีคราบไม่ติดก้นหม้อนำยาสีฟันเกลือเบกกิ้งโซดาน้ำส้มสายชูน้ำอัดลมและน้ำร้อนต้มให้เดือดแทบจะไม่ต้องออกแรงขัดกันเลยทีเดียวเชียว